ทำไมถึงต้องเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็สวัสดีน้องทุกคนนะครับก็พี่ดราฟนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่จะขอเล่าประสบการณ์ของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งก็คือตัวพี่เองเนี่ยในตอนที่พี่อยู่มปลายทีนี้ย้อนไปเมื่อตอนพี่อยู่มหกเทอมหนึ่ง ซึ่งเอาเอาจริงๆตัวพี่เองเนี่ยตั้งตั้งแต่ปิดเทอมก่อนขึ้นมหกแหละก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เราเราก็ใช้ชีวิตตามปกติเอ่อเอ่อกินเดินเที่ยวห้างเล่นเกมอะไรพวกนี้ตามตามชีวิตตามปกติในวัยเด็กเลย ซึ่งก็ก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมาอ่านหนังสือหรือต้องมาทำโจทย์ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยใช้ชีวิตไปเรื่อยจนมาถึงเปิดเทอมมหกเทอมหนึ่งก็ก็ยังอย่างนั้นอยู่ยังอย่างนั้นอยู่มีการบ้านก็ลอกมีการบ้านก็ลอกเออมีการบ้าน คือหลายๆอย่างก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในห้องก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนเอ่อเล่นเกมหลังห้องเล่นไพ่หลังห้องทำหมดแล้ววีรกรรมต่างๆแต่จุดเปลี่ยนจริงมันอยู่ตอนที่ เอ่อในช่วงมหกเทอมหนึ่งเนี่ย ประมาณช่วงปลายปลายเทอมเนี่ยมันจะมีการไปสอบโควต้าในปีพี่นะไปสอบโควต้าตามมหาลัยต่างๆซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยพี่จำได้แม่นเลยเพราะว่าพี่กับเพื่อนเนี่ยไปสอบกันประมาณ ห้าถึงหก คน ก็คือเป็นแก๊งเดียวกันนี่แหละ ไปสอบที่มหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพผลปรากฏว่าเพื่อนห้าคนนี้ติดหมดแต่ว่าพี่ไม่ติด แล้วสิ่งที่มัน แตกต่างกันก็คือ เพื่อนไอ้ไอ้ห้าคนนั้นเนี่ยเขาเขาไม่ได้ใช้ชีวิตชิลเหมือนพี่ เขาเตรียมตัวตั้งแต่ตอนปิดเทอมตอนมหกเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆมีแผนว่าจะเก็บวิชาไหนอ่านวิชาไหนทวนวิชาไหนอ่านวิชาไหนล่วงหน้าเขามีแผนหมดทุกอย่างซึ่งแตกต่างจากตัวพี่ปล่อยชีวิตชิลไปเลยจนวิกฤตมันมาถึงทำให้พี่เนี่ยสอบไม่ติดในครั้งแรก นะครับทำให้พี่สอบไม่ติดในครั้งแรกซึ่ง พี่ไม่อยากให้ไอ้ไอ้สิ่งสิ่งนี้ มันเกิดขึ้นกับน้อง เพราะว่าในปีน้องเนี่ยมันสอบได้แค่ครั้งเดียวนั่นนั่นก็คือสอบแกดแพดเก้าวิชาสามัญมันสอบได้แค่ครั้งเดียวมันไม่สามารถมาแก้ตัวแบบพี่ได้แล้ว แล้วตอนอยู่ในช่วงสภาวะพี่เนี่ยน้องนึกสภาพดูนะเพื่อนรอบข้างแม่งติดหมดเลย เฮ้ยแล้วแล้วกูล่ะ แล้วแล้วแล้วกูจะเรียนที่ไหนวะกลับบ้านไปก็ ภาพที่เห็นก็แม่ยืนทำขนมเค้กเพื่อขายแล้วส่งเงินให้เราเรียนส่งเงินให้เรากินใช้ในแต่ละวันคือโห คือคือภาพตอนนั้นมันคิดว่าเฮ้ยเขาแม่งแบบ ตั้งใจเขา ทำเพื่อเราทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เขาทำคือคือเพื่อเราคนเดียวอะ แล้วแล้วเราก็มาคิดว่าแล้วทุกวันนี้ทำไมเรา แค่เราตั้งใจโฟกัสอ่านหนังสือทำโจทย์แค่แค่เราทำแค่เนี้ย ทำไมเราถึง ถึงทำไม่ได้วะ ทำไมถึงไม่เริ่มสักทีทำไมถึงไม่ตั้งใจทำไมถึงไม่จริงจังสักทีวะอันนี้คือสิ่งที่พี่ถามกับตัวเองในวันที่เราสอบไม่ติดและเราก็กลับไปเจอหน้าแม่แล้วมันพูดอะไรไม่ออก แล้วแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนตัวเองหน้ามือคือหน้ามือเป็นหลังมือ จากจากที่ไม่เคยแตะหนังสือจากที่ไม่เคยทำโจทย์กลับมาลุยใหม่ไปเรียนพิเศษกับน้องม สี่พี่ก็ทำมาแล้วไปไปนั่งเรียนเขาก็ทำมาแล้วเพราะปูพื้นใหม่หมดมันไม่มีพื้นฐานไง แต่แต่ที่พี่ออกมาเตือนน้องเนี่ย น้องจะได้ไม่ต้องมาถึงจุดวิกฤตแบบพี่ถ้าถ้าน้องมาเจอวิกฤตแบบพี่เนี่ยน้องอาจจะต้องรอเรียนอีกปีหนึ่งเลยก็ได้เพราะว่ามันสอบได้แค่ครั้งเดียวไง เพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มได้น้องรีบเริ่มเลยน้องน้องรีบเริ่มเลย น้องน้องอาจจะ เอาของเก่ามาทวนอ่านม สี่ ม ห้าเซตจำนวนจริงตรรกศาสตร์ฟังก์ชัน x โปรล็อกพวกนี้สำคัญหมดไปรื้อพื้นฐานเอามาเอามาทบทวนหรือจะมาของทำของใหม่ก็ได้อนุกรมแคลคูลัสสถิติคือทำอะไรก็ได้ที่ที่ที่ทำให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้ามันมันดีหมดเลย มันดีหมดเลย คือไม่ไม่ไม่อยากให้น้องมาเครียดแบบพี่แต่คือสุดท้ายเนี่ยคือมันมันมันเครียดมากๆแล้วกดดันตัวเองมากๆเนี่ยจนกระทั่งพี่ฟิกตัวเองมาเลยว่ากูจะทำโจทย์มันละสามสิบข้อถ้าทำไม่ถึงไม่นอนไม่ถึงไม่นอนจนสุดท้ายก็ สอบติดวิศวะลาดกระบังได้ซึ่ง เอาใจช่วยน้องทุกคนแล้วพี่เชื่อว่าถ้าน้องทุกคนเริ่มตอนนี้ ยังไงก็ติดเพราะว่าขนาดพี่ดูเริ่มจากศูนย์แล้วก็ไปเริ่มไปปลายมาหกเทอมหนึ่งพี่ยังสอบติดเลยซึ่งถ้าน้องเริ่มตอนนี้น้องจิ้มได้เลยว่ากูจะเข้าที่ไหนกูจะเข้าแพทย์กูจะเข้าทันตะกูจะเข้าเภสัชหรือกูจะเข้าอักษรหรือกูจะเข้าบัญชีคือน้องจิ้มได้เลยว่าจะเข้าที่ไหนแค่น้องตั้งใจลงมือทำวันนี้สัญญากับตัวเองใครที่ฟังคลิปจนจบแล้วตั้งใจจะลุยอย่างจริงจัง ให้น้องพิมพ์มาว่าลุยแค่นี้พิมพ์มาว่าลุยนะ แล้วขอให้น้องที่พิมพ์มาทุกคนเนี่ยได้สิ่งที่น้องปรารถนาได้เป้าหมายที่ที่มันเร็วมากขึ้นกว่าเดิมหลายๆเท่าก็ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ลุย